ผมไม่อยากให้ไทยคิดว่าเรามองแค่ เราเป็นตัวประกอบ เราจะต้องสามารถที่จะเข้าไปมีบทบาท ผมอยากจะเห็นประเทศไทยมีนโยบายที่ proactive ในหลายระดับ proactive diplomacy ตอนนี้นะครับ นโยบายต่างประเทศของเราจะต้องสนับสนุนการลงทุนในประเทศไทย สนับสนุนให้มี คนมาเที่ยวประเทศไทย แต่ว่ามันจะไม่อยู่แค่ตรงนั้น มันจะต้องไปสู่ระดับที่ เรียกว่าเราเป็น มีบทบาทนำในเรื่องต่างๆที่สำคัญในโลกนี้ด้วย เราไม่ควรจะไปคิดถึงแค่ไทยกับเขา แต่เราจะต้องไปกว้างกว่านั้น ให้เขาเห็นว่า ต้องฟังความคิดเห็นไทยในเรื่องนี้ด้วยนะ ไม่ใช่ความฟังแค่ความคิดเห็นของไทยในเรื่องของไทยเท่านั้น อันนี้จะเป็นจุดที่ภาษาไทยเรียกกันง่ายๆ ว่าเราก็จะกลายเป็นแกนนำแกนหนึ่งนะครับในเวทีโลก ประเทศไทยเนี่ย มีศักยภาพนะครับที่จะ เป็น ผู้นำและก็เป็นประเทศ ที่มีบทบาทสร้างสรรค์ได้ในเวที อาเซียนก็ดีหรือเวทีโลกก็ดีนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราจะต้องมองก็คือว่า เราสนใจ ประเทศเพื่อนบ้าน เราสนใจอาเซียนนะครับ แต่มันไม่ได้อยู่แค่ตรงนั้นนะครับ เรา จะต้องมีบทบาทในเรื่องของ ปัญหาของโลก ด้วย พอเรามีบทบาท ครบวงจรนะครับ การยอมรับ โดยประเทศมหาอำนาจเนี่ยมันก็จะ มี โดยธรรมชาตินะครับ เพราะฉะนั้นจะยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ ตอนที่ ผมเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศตอนนั้นเนี่ยประเทศไทย เป็นที่ยอมรับกันนะครับ ถือว่ากำลังจะเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วซะอีกนะครับตอนที่ผมไปประชุมนะครับ ในกรอบอาเซียนเราก็มีข้อเสนอนะครับ ซึ่งอาเซียนก็รับฟังแล้วก็ได้มีมตินะครับทำตามข้อเสนอไทยค่อนข้างจะมากนะครับ แต่นอกเหนือจากนั้นเนี่ย ยกตัวอย่างนะครับตอนที่ผมไป คือผมจะสร้างความสัมพันธ์ กับผู้นำเรียกว่าหลากหลายประเทศมากนะครับสหรัฐก็ดีนะครับ สหราชอาณาจักรอิหร่านเกาหลีเหนือคือเราจะมีบทบาท ค่อนข้างจะเต็มที่นะครับ มีครั้งหนึ่งที่เราไปประชุมอาเซียน US นะครับคืออาเซียนสหรัฐนะครับที่นครนิวยอร์กซึ่งมันเป็นการ เป็นธรรมเนียมปฏิบัตินะครับว่าเวลาประชุมสหประชาชาติเนี่ยจะมีการประชุมอาเซียน US ออกมาด้วยนะครับพอไปถึงเนี่ยเป็นครั้งแรกเลยนะครับที่ มีการเข้าประชุมในลักษณะนี้แล้วเนี่ยผมได้รับโน้ตมาจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐ นะครับบอกว่า พอ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศท่านอื่นๆของอาเซียนกลับไปแล้วขอให้ผมอยู่ต่อ เพราะทางสหรัฐนะครับโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเองเนี่ยอยากจะได้รับข้อคิดเห็นเกี่ยวกับตะวันออกกลาง เกี่ยวกับเกาหลีเหนือนะครับเกี่ยวกับอิหร่านนะครับและเรื่องอื่นๆเกี่ยวกับที่โลกให้ความสำคัญกับเราเท่านั้น ซึ่งอันนี้ก็เป็นจุดที่ทำให้พอเขาเห็นเรานะครับ น่าเชื่อถืออย่างนั้นแล้วเนี่ยพอเรามีปัญหา นะครับ อะไรที่ใกล้ตัวเราเรากระซิบกับเขาเนี่ยเขาเห็นใจเขาเข้าใจนะครับ ตรงนี้มันมีประโยชน์นะครับเพราะฉะนั้นผมไม่อยากให้ไทยคิดว่า เรามองแค่ เราเป็นตัวประกอบ เราจะต้องสามารถที่จะเข้าไปมีบทบาทนะครับท่านประธานาธิบดีเยอรมันปัจจุบันประธานาธิบดีนะครับไม่ใช่นายกรัฐมนตรี ท่านเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศตอนที่ผมเป็นรัฐมนตรีอยู่นะครับ ก็ พอผมไปพบกับท่านเนี่ยแน่นอน วิธีการทูตเนี่ยนะครับก็คือมีการ หารือกันเรื่องทวิภาคี นะครับทวิภาคีไทยกับเยอรมันนะครับ อันนี้ก็เป็นไปตามปกตินะครับพอจบตรงนั้นเนี่ย ผม เริ่มคุยกับท่านเรื่องอื่นๆในโลก ตรงนั้นเนี่ยทำให้ท่านสนใจประเทศไทยมากเลย นะครับผมมีข้อเสนอแนะเกี่ยวกับเรื่อง หลักๆของที่เป็นปัญหาในโลกตอนนั้นนะครับ แทนที่จะพบกันครึ่งชั่วโมงกลายเป็นพบกัน2ชั่วโมง นะครับ พบกัน2ชั่วโมงเนี่ย พอท่านอีกไม่นานนะครับ ประมาณสักเดือนหนึ่งหลังจากนั้นเนี่ย ท่านกำลังจะเดินทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเยอรมันกำลังจะเดินทางไปอิหร่านท่านโทรมา ถามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศไทยว่าเยอรมันควรจะมีท่าทียังไง ขอคำแนะนำหน่อยนะครับซึ่งตรงนี้เป็นประโยชน์มากเลยและพอเรามีผลประโยชน์ของไทยซึ่งเราจะต้องให้เยอรมันช่วยมันง่ายใช่ไหมฮะ อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ ผมอยากจะเห็นประเทศไทย มีนโยบายที่ เรียกว่า proactive ในหลายระดับ นะครับหลายที่สำคัญคือ จะต้องหลายระดับ proactive diplomacy ตอนนี้นะครับ ก็คือการที่ นโยบายต่างประเทศของเราจะต้องสนับสนุนการลงทุนในประเทศไทยสนับสนุนให้มี คนมาเที่ยวประเทศไทยนะครับนักท่องเที่ยวเข้ามานะครับเป็นบทบาทหลักสำหรับบทบาทหลักหนึ่งสำหรับ นักการทูตไทยอยู่แล้วนะครับเราจะต้องสนับสนุนบริษัทไทยที่จะไปดำเนินการต่างประเทศและเราก็จะต้องให้ชาวต่างประเทศเนี่ยเขาสนใจสินค้าไทยนะครับสนใจที่จะเข้ามาลงทุนในประเทศไทย อันนี้เป็นนโยบาย ที่เรียกว่า สำคัญสำหรับนักการทูตนะครับ แต่ว่ามันจะไม่อยู่แค่ตรงนั้นมันจะต้องไปสู่ระดับที่ เรียกว่าเราเป็น มีบทบาทนำในเรื่องต่างๆที่สำคัญในโลกนี้ด้วย นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนั้นเนี่ยเป็นจุดที่ นักการทูตของเรา รัฐมนตรีของเราเนี่ย จะต้องรู้เรื่องต่างๆความสัมพันธ์ระหว่างประเทศปัญหาหลักๆในประเทศอื่นๆนะครับที่เป็นปัญหา ในระดับโลกเนี่ยให้ลึกซึ้ง เราไม่ควรจะไปคิดถึงแค่ไทยกับเขาแต่เราจะต้องไปกว้างกว่านั้นให้เขาเห็นว่า ต้องฟังความคิดเห็นไทยในเรื่องนี้ด้วยนะไม่ใช่ความฟังแค่ความคิดเห็นของไทยในเรื่องของไทยเท่านั้น อันนี้จะเป็นจุดที่ ภาษาไทยเรียกกันง่ายๆว่าเราก็จะกลายเป็นแกนนำแกนหนึ่งนะครับในเวทีโลกไม่ใช่เขาคิดว่าโอ้ ประเทศไทยนี่คงจะไม่มีความรู้เลยเรื่องอื่นนะครับก็ต้องพูดแค่เรื่องที่ไทยสนใจแล้วก็เรื่องอื่นไม่ต้องไปคิดถึงไทยเลยอันนั้นก็ มันจะคนละระดับกันเพราะฉะนั้น การทูตเชิงรุกนะครับ จะต้องมาในหลายมิติ นะครับ ช่วยในเรื่องการค้า แต่มีบทบาทเต็มที่ในเวทีโลกในเรื่องต่างๆอันนี้มีความสำคัญมากนะครับในสายตาของเราจะต้องมองหลายมิติ นะครับ multi dimensional นะครับไม่ใช่1 dimension 1 dimension นี่ยากนะครับสมมุติว่าผู้นำเรานะครับ ไปคุยกับผู้นำท่านอื่นนะครับ แล้วเราพูดเรื่องการลงทุนเท่านั้นนะครับแต่เขามีเรื่องอื่นในโลกซึ่งเราไม่พูดเนี่ย มันก็จะมีปัญหา นะครับการยอมรับนะครับเขาก็เห็นว่าโอ้ไทยก็คงก็พูดได้แต่เรื่องการลงทุนในประเทศไทยแต่ว่าเรื่องอื่นไม่มีบทบาทเลย สร้างบทบาทตรงนั้นขึ้นมานะครับสร้างบทบาทในด้านของ บทบาทในอาเซียนนะครับแล้วก็บทบาทอื่นๆ ตรงนี้จะ ทำให้ไทยออกมาได้ค่อนข้างจะครบวงจรแล้วก็เป็น จุดที่ไทยได้ยืนอย่างสง่างามครับ